ไหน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  ไหนมาทำไร มาทำไร หึ โอ้ยทำไรอะ โอ้ยดูเขาโกงโกง เห็นบ่ว่า เห็นบ่ว่า เฮ้ย โอ้โหเอาจมูกดุน โอ้โห โอ้โห โอ้เขาเอาขนมมาฝังนะครับ ขนมใครไป เห็นบ่เนี่ย แนมเห็นบ่ครับ ของเสียบครับ ต้องฝังไว้ครับ ต้องฝังไว้ครับนี่อืมเบิ่งท่าเขานี่อือหือ โอ้โห ไหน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  ดูเด้ ฮะ อิหยังแม่ เอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซ่อนขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ มื้อนี้สิได้ออกไปเล่นบ่ว่า สิได้ออกไปเล่นบ่ รอเนี่ยหมารอพร้อม หมารอพร้อมสิออกไปอวดโสมสาวๆเลยไหม เฮ้ย ดูปากนะนะ ไปไปล้างปากไป ล้างใสว่าปากนี่แม่ ล้างใสว่าปากแม่ อ่ะมามาเดี๋ยวแม่เปิดสายยางให้ มาล้างปาก อืมล้างปากกันครับ พอยังหมดยัง อืมหมดแล้วนะ โอ้ย เปียกเบิด ไปเสร็จแล้ว น้ำหายไปใส่แล้ววะ ไปไปไป ไปไปวิ่งแล้ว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  อีหลีบ่ อีหลีบ่ครับ ไปอีหลีบ่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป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  ไปไป ไปไป มารอพร้อมแล้วครับ ช่องเลย ช่องกัมมี่ก่อนเด้อครับ เรียกกัมมี่ดิ กัมมี่ กัมมี่ กัมมี่ไปไหนแล้วอ่ะ พี่แพรวี่พี่แพรวี่โอ้โหดูหางหางเอาเอา เอา หางหมุนเป็นวงกลมด้วย อืม มีชีได้เล่นกับหมาน้อย ไอ้กัมมี่มา สิไปแล้วบ่แม่สิไปแล้วบ่ครับ